มากอายลายลี มากอายลายลี คุณนางลีลาวดีถวายชีวิตเดเลวตาถวายชีวิตเดเลวตา บูชา รักสุดใจ บูชารักสุดใจ ลำบากตรากตรำเพียงไหน ก็อยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างก็อยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง บังเป็นผู้อยู่จนเฒ่าแก่แม่นพ่อแม่อายนั่นเพิ่นกันน้องหักไทยบังใจใดเป็นผู้เคียงสองน้องอย่าฟ้องฟังใจของไทยเกิน ปันสลายสิน้ำตาลิ้นไหลเยาคำพ่อแม่อายเว้าบ่เอาน้องไหลหนี บุญชาตินี้มาส่งพี่ได้เคียงสองชาติหน้ามีขอจองอยู่ของคอยอาย มากอายหลายคักแน่ มากอายหลายคักแน่ อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่บ่แปรพันไปจนเฒ่าจนแก่ บ่แปรพันไป ชาติใด ขออยู่เคียง ชาติใด ขออยู่เคียงของคู่ น้องอารมณ์เรียงขอแค่เพียงไอเคียงกับนางขอแค่เพียงไอเคียงกับนาง นั่งไกลกันเอานี่อายผู้มีเดินป่าพลาน้องสำดิน แม่นสิสิตีนใส่ใจบอกน้องอยากขอสุขสมเสื่อนสมกันใด ปั่นสลายสิน้ำตาลิ้นไหลเยาคำพ่อแม่อายเมาบ่เอาน้องไหลหนีบุญชาตินี้มาส่งพี่ได้เคียงสองชาติหน้ามีขอจองอยู่ข้างคอยอาย ปีนี้เคียงเสียงสมดีก็เก่าแหละปีนี้ ขอบคุณนะคะ เอากระถินขึ้นทินแห่เจ้าบ่าวในอาจารย์ เอาเพลงหยังปลา เกี่ยวขดอล่อแฟนน้ำเด้อเพลงที่สอง หมอ
นะครับเวลาเรา จะเริ่มประกวดรุ่นฟันน้ำนมเราเพิ่งได้ฟันน้ำนมเพศเมีย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้โชว์เจ้าช้างอุดรไปแล้วนะครับแล้วก็ ตัวนี้ เพชรเหนือเกล้านะครับของเซียนโซ่นะครับ
ของพี่โซ่นะคะที่ขอนแก่นอุบลรัตน์ค่ะ
พี่โซ่นะครับจากอุบลรัตน์นะครับ เป็นลูกของเจ้าเงินอุทัยตัวนี้เป็นลูกของเจ้าเงินอุทัยนะครับแม่เป็นสายเพชรอุดรนะครับ
ค่ะ
อีสานกับอุทัยเจอกันนะครับลักษณะจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โชว์ไป
งามเนาะค่ะ
ตัวต่อไปนะครับช้างอุดรโชว์ไปแล้วของท่าน ผู้กอง
ผู้กองเป๊กและผู้กองสาค่ะเจ้าช้างอุดรนะคะ
เป็ก โอเคครับผม เราวนไป ช้างอุดรแล้ว
เอาคนมาหากล้วยก่อนนะ
โชว์แล้ว โชว์แล้วเราวนเลยครับวนขวานะครับวนขวานะ ไปนี่ลันไปเรื่อยๆครับช้างอุดรมา ตัวต่อไปนะครับ ตะวันฉายนะครับนี่เป็นตะวันฉายนะครับ เป็นลูกของ เจ้าใบหยกนะครับพ่อพันธุ์ที่แกรนด์แชมป์เยอะที่สุดในประเทศ4 ปีเต็มนะครับเป็นลูกของเจ้าใบหยกนะครับ4 ปีเต็มนะครับตัวนี้เราจะโชว์กันไม่นาน เดี๋ยวเราใครที่สนใจพ่อพันธุ์ตัวไหนเราไปเดินดูที่เต็นท์ และไปติดต่อขอเบอร์โทรไว้ไปสัมภาษณ์ละเอียด กับเจ้าของอีกทีถ้าเราคุยกันตรงนี้คงไม่จบ นี่เจ้าตะวันฉายนะครับของพี่โจนะครับพี่โจเรานะครับสีคิ้วนะครับตอนนี้น้ำเชื้อหลอดเท่าไหร่พี่ อานีนะครับนี่คือเจ้าตะวันฉายนะครับรับผสมจริงไหมครับ รับผสมจริงตัวละ ถ้าเข้าโครงการนะครับ 20,000 บาทนะครับเอาแม่พันธุ์ไปฝากแล้วก็ตรวจท้องผ่านนะครับ 20,000 บาทนะครับเจ้าตะวันฉายนะครับใครสนใจนะครับน้ำเชื้อวันนี้มีมาจำหน่ายนะครับ โดสละ500 บาทนะครับโดสละ500 บาท1ชุด 5,000 บาทได้12 หลอดนะครับขอปรบมือให้สำหรับ เจ้าตะวันฉายของเสี่ยโจจังหวัดนครราชสีมาด้วยครับ
ค่ะสุดยอดเลยนะคะตัวต่อไปค่ะ
รันไปเลย ตัวต่อไปมาเลยครับ
เจ้าอะไรเอ่ย
ตัวนี้รู้สึกจะมาไกลนะ
เจ้าเงินดี
เจ้าเงินดีนะครับนี่เจ้าเงินดีเจ้าเงินดีมาจากจังหวัดอุบล
มาจากที่ไหนคะ อุบลราชธานี
ราชธานีนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
วันนี้เจอพิธีกรสาวสวยมาก ซึ่งเขาเป็นครูเป็นข้าราชการยังโสดนะครับตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ใครจีบได้เลยนะครับถ้าไม่มีควายใหญ่ควายงามจีบเขาไม่ได้นะครับ
โอ้ย
นี่คือเจ้าเงินดีนะครับ
ค่ะ
ของ
ต.สมัยฟาร์มนะคะตอนนี้น้ำเชื้อโดสเท่าไหร่คะ
ตอสมัยฟาร์มนะครับ
โดสละ 3,000 ถ้าผสมจริงล่ะคะ โดสละ 300ชุดละ
น้ำเชื้อนะครับนี่เจ้าเงินดีเป็นลูกของเจ้าพันล้านนะครับเจ้าพันล้าน แม่ของเขาเป็นแม่บุญส่งนะครับแม่บุญส่งควายอุทัยธานีนะครับ ควายตัวนี้เป็นลูกของเจ้าพันล้านนะครับควายตัวนี้นะครับผมขายไปให้พี่สมัยในราคา
อ๋อ
120,000 บาทนะครับเลิกเลี้ยงควายตอนแรกเลยครับ แบ่งไปไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเจอกันนะครับแต่แบ่งไปด้วยราคา 120,000 บาทนะครับเป็นน้องเจ้า เงินแท้เป็นน้องเจ้าเงินแท้แม่บุญส่งตอนนี้แม่พันธุ์ของเขาซื้อไปอยู่1บางปู
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ด้วยราคา
2.5 ล้าน
2,500,000 บาทนะครับ 2.5 ล้าน
แล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
เพราะตอนนี้มีคนมาเสนอราคา ประมาณนะครับราคามาตรฐาน เสนอมาในราคา2 ล้านบาท
อือหือสุดยอดเลยค่ะ
เสนอไปในราคา 2 ล้านบาทซื้อไป 120,000 บาทซึ่งผมอยากจะเล่านิดนึงควายตัวนี้ผมแบ่งให้พี่เขาไปเขาไม่รู้จักกับผม โทรมาไม่รู้จักกันเพิ่งจะเจอกันเมื่อวาน แต่ควายตัวนี้ผมขายไปในราคา 120,000 บาทตอนนี้โทรมาถามว่า พี่น่าขายไหม2 ล้าน มันสิทธิ์ของพี่พี่ไม่ต้องถามผมนี่คือเจ้ามันดีน้ำเชื้อชุดละ
2 ล้าน
3,000 บาท12 โดสนะครับพี่สมัย12 โดสนะครับ 3,000 บาท
3,000 บาทค่ะ
พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ต.สมัยฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพ่อพันธุ์ทุกตัวนะครับปรบมือให้เจ้าเงินดีด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
เชิญ
ตัวต่อไปนะคะ จาก
มาเลย
เชิญค่ะทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มค่ะของ
ตัวนี้นะครับหมอบีทนะครับหมอบีทนะครับทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มควายไทยนะครับ
หมอบิ๊ก เจ้าทองแท้ค่ะ
เจ้าทองแท้นะครับนี่หมอบีทนะครับคนสารคามบ้านเฮา
จากบ่อระบือบ้านเฮ้าเนาะค่ะ
บรบือบ้านเฮาเว่าอีสานลดละ
แมนค่ะ
นี่คือเจ้า
ทองแท้
ทองแท้นะครับทองแท้นะครับเป็นลูกของ
เงินอุทัย
พ่อเงินไทยแม่อะไรครับ แม่วาสนาแม่เขาอยู่ตรงไหนตอนนี้ ตอนนี้แม่ของเจ้าทองแท้นะครับอยู่บิ๊กภูฟาร์มนะครับตัวนี้เป็นลูกของเจ้าเงินอุทัยอายุ3 ปี 10 เดือนนะครับนี่คือพ่อพันธุ์ของทรัพย์สมบูรณ์นะครับเป็นหมอที่แต่งกีบแต่งเล็บนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่เลี้ยงควายสวยควายงามนะครับหมอบีททรัพย์สมบูรณ์นะครับที่เล็บไม่สวยเล็บยาวนะครับหมอบีทตัดให้ได้นะครับ
ติดต่อหมอบีทได้เลยนะคะที่ทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มค่ะ
ใช่ครับ นี่ทรัพย์สมบูรณ์น้ำเชื้อหลอดเท่าไหร่ หลอดละ300 บาทนะครับ1 ชุด 3,000 บาท12 หลอดนะครับนี่
ค่ะ
ปรบมือให้เจ้าเงินดีสำหรับทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มด้วยครับ
ทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มค่ะ ตัวต่อไปเชิญค่ะ
ไล่ไปเรื่อยๆครับได้ไล่ไปเรื่อยๆเราจะได้ชมพ่อพันธุ์ในประเทศไทยนะครับ
เจ้า
นี่คือเจ้าเพชรมงคลนะครับ
เพชรมงคล
เพชรมงคลน่าจะเป็นของทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์บางท่านอาจจะดูว่าจะดูตัวเล็กกว่าควายที่เข้ามาในงานณวันนี้แต่เป็นพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกเก่งดีนี่คือเป็นสายเลือดของ
ค่ะ สาย
เพชรอุดรนะครับ
เพชรอุดรนะคะ
เพชรอุดรนี่เพชรอุดรนะครับรุ่นเก่าจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
จะได้ลักษณะ ความสมส่วนลำตัวเจ้าเนื้อนี่คือเพชรอุดรนี่คือควายยุครุ่นเก่าแต่เป็นควายที่จ่ายลูกเก่งนะครับ
ค่ะ มีอุดมทัศนีที่ชัดเจน
มี ใช่ครับมีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับ น้ำเชื้อโดสละเท่าไหร่ครับ250 บาทนะครับ50 บาทรู้สึกจะให้ทิปเด็ก250นะครับชุดหนึ่ง 2,500 นะครับ12 หลอดนะครับ
2,500 บาทนะคะ
2,500 บาทนะครับปรบมือให้ เจ้าเพชรมงคลด้วยครับของหมอบีทนะครับทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวไหนตัวต่อไปมาเลยครับ
ตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไป อายุก่อนเสียต่อเสียต่อใจเย็นครับเสียต่อใจเย็น
ชื่ออะไรคะ
เสียต่อใจเย็น ตัวนี้นะครับนี่คือภูเขาไฟนะครับอลังการนะครับ
ภูเขาไฟค่ะ
ใหญ่อลังการนะครับ
ซุปเปอร์บิ๊กฟาร์มค่ะพี่บินค่ะ
ซุปเปอร์บิ๊กฟาร์มใช่ไหมครับจากศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษก็มาวันนี้นะครับ
ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติเลยนะครับวันนี้เราลงสนามไหมครับ ไม่ลงสนามนะครับ
มาโชว์
ภูเขาไฟมาโชว์นะครับ
ค่ะ
มาโชว์นะครับน้ำเชื้อเราจำหน่ายไหมครับ ชุดละ 5,000 บาทนะครับ500 บาทแลกเงินแลกควายตัวละแสนนะครับพี่น้องต้องสนใจด้วยนะครับเป็นลูกของพ่อไหนครับ เป็นลูกของพ่อโชกุนนะครับ
แม่ไหนคะ
แม่เลิฟนะครับรู้สึกจะอยู่ไทยธานีใช่ไหมเกิดอยู่นั่นพ่อพี่มิ้นไหม พ่อป้าแจ๋วนะครับเป็นนี่คือเป็นลูกของเจ้าโชกุนนะครับแม่เลิฟนะครับเป็นควายอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับเจ้าภูเขาไฟนะครับ
ค่ะ จาก ซุปเปอร์บิ๊กฟาร์มค่ะ
ซุปเปอร์บิ๊กฟาร์มนะครับน้ำเชื้อหลอดละ 500 บาทนะครับปรบมือให้เจ้าภูเขาไฟด้วยครับใครสนใจพ่อพันธุ์ตัวไหนติดต่อที่เต็นท์ได้เลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วย ตัวต่อไปค่ะเจ้า โชคมงคลค่ะ
นี่เจ้าโชคมงคลนะครับน้องมอสนะครับน้องมอสนะครับโชคมงคลนะครับ เจ้าโชคมงคลนะครับ นี่เป็นลูกของพ่อกล้วยใช่ไหม กล้วยหนองบัวลำพูนะครับพ่อกล้วยหนองบัวลำพู แม่ตอนนี้ชื่อ
แพนเค้ก
แม่แพนเค้กนะครับอยู่กับสจ.อาร์มนะครับจังหวัดอยุธยานะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้3 ปี 2 เดือนนะมีน้ำเชื้อยังครับ มีแล้วโดสละเท่าไหร่ครับ500 บาทเหมือนกันนะครับนี่คือพ่อพันธุ์นะครับน้ำเชื้อโดสละ500 บาทพี่น้องท่านใดสนใจติดต่อที่เต็นท์ได้นะครับผสมจริงตัวเท่าไหร่ครับน้องมอส 5,000 บาทเหมือนกันนะครับ
5,000บาท จากฟาร์ม
ลื่นเริงฟาร์มนะครับน้องมอสนะครับ
รื่นเริงฟาร์มค่ะ
ควายหน่อยตัวละ5,000บริษัทบริษัทได้ขายตัวละ200,000นะครับ
คุณแล้วค่ะ
ปรบมือให้ เจ้าโชคมงคลนะครับของรื่นเริงฟาร์มนะครับ
โชคมงคลค่ะ
ของรื่นเริงฟาร์มนะครับ
ตัวต่อไปค่ะเจ้า
ฟาร์มนะครับ เสี่ยเอียวนะครับ พี่เอียวนะครับ1 ใน 5พระการนะครับ
ผู้บ่าวตาตีบ
นี่คือเจ้าเขาดิน สงสัยจะเขาดินจริงๆเพราะเขาใหญ่มาก
พญาเขาต้องเขาดินค่ะ
พระยาเขานะครับ นี่คือเจ้าเขาดินนะครับพี่เอียว เป็นลูกพ่อไหนครับ เป็นลูกเจ้าแสนซีพีนะครับ แม่สายปานสุรินทร์นะครับ อายุเท่าไหร่ครับ อายุ5 ปี 2 เดือนนะครับ เจ้าเขาดินนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่ พี่น้องดูไว้นะครับ ผู้ใดมักตัวใดเบิ้งไว้ หาผัวให้ลูกเจ้าของ นี่เจ้าเขาดินน้ำเชื้อโดสละเท่าไหร่ครับพี่เหี่ยวครับ ชุดละ 5,000 เหมือนกันนะครับ 15 หลอดเลยตัวนี้ เจ้าเขาดินนะครับ 10 แถม 5 นะครับ ตัวหลอดละ 5,000 บาท ผสมจริงตัวเท่าไหร่ครับพี่เหี่ยว 3,000 บาทนะครับ นี่กล้วยผสมโตตัวละ3มีฝากผสมไหมครับ ตอนนั้นมีแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ติดต่อค่อยประสานที่เต็นท์ได้เลยนะครับ เราชอบพ่อพันธุ์ตัวไหน ขอเบอร์แรกไลน์กันไว้นะครับ จะได้ หา
ผสมค่ะ
โอเคนะครับ นี่เจ้าเขาดินนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ของลูกทุ่งฟาร์มนะครับ ที่เอี่ยวจังหวัด
หนองบัวลำพูค่ะ
ปรบมือให้เจ้าเขาดินด้วยครับ
ตัวต่อไปค่ะเชิญค่ะชื่ออะไรคะ บางซับบานซับ
ปานทรัพย์นะครับ เป็นลูกพ่อไหนครับ เป็นลูกของปานสุรินทร์นะครับ แม่เขา สายเพชรอุดรเหมือนกันนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์ที่นำเข้ามาโชว์มีน้ำเชื้อยังครับ น้ำเชื้อยังไม่มีผสมจริงตัวเท่าไหร่ครับพี่ 3,000 บาทเหมือนกันควายเราอยู่จังหวัด
3,000 บาทค่ะ ชื่อฟาร์มอะไรคะ
มหาสารคามเหมือนกันนะครับ
ไอซี่ฟาร์มควายไทย
ไอซีฟาร์มควายไทยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ผสมจริงนะครับ เจ้า ชื่ออะไรนะพี่นะ
ปานซับ
ปานทรัพย์นะครับ จังหวัดมหาสารคามของเราด้วยนะครับอ้าว
ตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไปนะครับ รู้สึกว่า จะเป็นเจ้าเหินฟ้าหรือเปล่าตัวนี้
เจ้าเหินฟ้านะคะ
ใช่ไหมครับ เจ้าเหินฟ้าไหมครับ เป็นเจ้าเหินฟ้านะครับ เป็นลูกของตัวไหนครับ
ของแก้วฟ้าค่ะแม่ตัวไหนคะ
เป็นลูกของแก้วฟ้านะครับ เป็นลูกของแก้วฟ้าแม่ตัวไหนครับ แม่บิวตี้นะครับ
อุ้ยอุ้ย ใจเย็นลูก
ใจเย็นนะครับ เข้ามาตรงนี้ต้อง เคารพกันนะครับ นี่เป็นลูกของ เจ้าแก้วฟ้านะครับ แม่บิวตี้นะครับ
บิวตี้
แม่บิวตี้นะครับ เป็นอายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้ 4 ปี 10 เดือนนะครับเป็นเจ้าเหิรฟ้านะครับลูกพ่อแก้วฟ้า4 ปี 10 เดือนมีน้ำเชื้อยังครับ น้ำเชื้อโดสละ ชุดละ 3,000 บาทนะครับ1หลอด300 บาทนะครับ12หลอดนะครับ1ชุด1ชุด12หลอดนะครับ10แถม2นะครับเป็นลูกของพ่อแก้วฟ้านะพี่น้องดูได้นะครับเราจะไปแก้ตรงไหนแม่พันธุ์ที่เราด้อยอยู่ในฟาร์มแล้วนะครับ ชอบพ่อไหนเราต้องแก้จุดเด่นจุดด้อยของแม่พันธุ์เราให้ถูกนะครับเราทำยังไงเราจะบีบควายให้ได้เงินล้านนะครับ ปรบมือให้สำหรับเจ้าเหินฟ้าด้วยนะครับจาก
จากผู้ใหญ่บรรทมฟาร์มค่ะ
ผู้ใหญ่บรรทมฟาร์มควายไทยนะครับภูเขียวนะครับจังหวัด
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ชัยภูมินะครับ
ตัวต่อไปค่ะ
จังหวัดตัวต่อไปนะครับ
เชิญพี่ต่อเขาใหญ่นะคะ
หาที่สุดไม่ได้เลย พระเอกสุดในงานนะครับเจ้ารู้สึกว่าคนจูงเมาหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ
เจ้าไหม
คนจูงสงสัยจะเมานะครับเพราะยืนนานนะครับ นี่คือเจ้าไม้นะครับ เจ้าไม้
จากนิลนีฟาร์มเขาใหญ่ค่ะ
จากนินฟาร์มควายไทยเขาใหญ่นะครับหันหน้าโชว์ไปทางพี่น้องเลยพี่ คนจูงนะครับเสี่ยต่อเขาใหญ่นะครับ ผู้ เรียนเชิญเสี่ยเอด้วยครับเสี่ยเอเขาใหญ่นะครับ บางทีพี่น้องอยากจะเห็นนะครับเสี่ยเอเขาใหญ่ที่ซื้อควายที่สุดเยอะที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะเสียเอนะคะ
เนี่ยนี่เสี่ยเอปรบมือให้เสี่ยเอด้วยครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ใครที่ผสมแล้ว เอาไปขายให้เสี่ยเอเขาใหญ่นะครับตอนนี้เขาซื้อควายหมด ผมขอสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ ผมสัมภาษณ์นิดนึงตอนนี้ซื้อควายหมดไปกี่ล้านแล้วครับ ประมาณ
ร้อยอยู่ข้างหลัง
100อยู่ข้างหลังนะครับคนนี้เขาซื้อนะครับพี่น้องเกษตรกรเรามาวันนี้ มีแต่เศรษฐีร้อยล้านพันล้านมาเลี้ยงควายกันนะ พี่น้องเกษตรกรทำยังไงเราจะบีบควายพัฒนาควาย เพื่อที่จะมาขาย เพื่อที่จะให้คนมาซื้อให้ได้คุณภาพนี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนิลนีฟาร์มเขาใหญ่นะครับ ตัวนี้คือ เจ้าไม้เป็นลูกของพ่ออะไรครับพี่ดอก พ่อถุงทองนะครับพ่อถุงทอง
พ่อถุงทองก็ เป็นพ่อ
แม่เขา
แม่เขาชบาแก้วครับ
แม่ชบาแก้วนะครับเพิ่งซื้อขายกันใน3 ล้านบาทนะครับแม่เขานี่คือพ่อพันธุ์นะครับเจ้าไม้นี่คือผลงานอยู่ตรงกลางนะครับพี่น้องได้เห็นเลย
ครับตอนนี้คิงคองครับ8 เดือน
นี่คือเจ้าคิงคองถ้าปกติโชว์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ควายผมอยากให้พี่น้องได้เห็นแบบนี้ พาพ่อพาแม่พาลูกมาให้พี่น้องได้ดูด้วยว่า พ่อพันธุ์ตัวนี้ดีตรงไหนแม่พันธุ์ตัวนี้ดีตรงไหนจะแก้จุดเด่นจุดด้อยตรงไหน นี่คือแม่นี่คือพ่อ แม่เป็น สายเบิ้มพลาน แม่เป็นสายเบิ้มพลาน พ่อเจ้าไม้ พ่อเจ้าไมค์ใส่กันออกมาแล้วกี่เดือนพี่ต่อ
8 เดือนกว่าครับ
นี่คือควาย8 เดือนนะครับจูงออกไปโชว์ตรงนู้นเลยให้พี่น้องได้เห็นวันนี้นำมาโชว์นะครับไม่ลงสนามประกวดนะครับนี่ควายนิลนีฟาร์มเขาใหญ่นะครับควายตัวผู้อายุ8 เดือนนะครับพี่น้องดูได้นะครับพ่อพันธุ์เป็นแบบนี้แม่พันธุ์เป็นแบบนี้ บางทีพี่น้องเกษตรกรอาจจะมองว่า ควายตัวละล้านไม่มีในประเทศไทยแต่กว่าจะมีควายตัวละล้านเราต้องไปเปรียบเทียบควายที่ฟาร์มเราด้วย เปรียบเทียบควายที่ฟาร์มเราด้วยว่าที่คอกเราด้วยว่ามันเกิดมามันเป็นแบบไหน นี่อยากให้พี่น้องได้ดูว่านี่ควายอายุ8 เดือนนะครับชื่อ เจ้าคิงคองนะครับ คิงคองสมชื่อมากคิงคองจากนิลนีฟาร์มเขาใหญ่นะครับเสี่ยเอตอนนี้ซื้อเยอะ ตอนนั้นท่านนายกสมบัติก็ซื้อเยอะแต่ตอนนี้เสี่ยเอซื้อเยอะมาก หมดไปประมาณร้อยกว่าล้านแล้วครับซื้อควายตอนนี้แต่ยังไม่พอถ้าพี่น้องท่านใดเกษตรกรท่านใด ผสมแล้วลูกเกิดมา เตรียมเอาเข้ามาโชว์ในงานประกวด พี่น้องพร้อมที่จะซื้อเยอะมากครับตอนนี้บลีดให้ได้อย่างนี้เลย ถ้ามีอย่างนี้พี่น้องมีเงินล้านเลยครับไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่จะไปซื้อเลขหลายเอามาซื้อน้ำเสียไปเสริมควายอยู่เฮียนเจ้าของ
เอาจังสันบ่ค่ะ
มันนานเกินไปเดี๋ยวปรบมือให้สำหรับเสี่ยต่อ เสี่ยเอนะครับนิลนีฟาร์มเขาใหญ่ด้วยนะครับ เป็นเกียรตินะครับมาโชว์วันนี้ให้เห็นพ่อเห็นแม่ถ้าจริงๆแล้วมาเห็นพ่อเห็นแม่ เดี๋ยวต่อไปจะมีการประกวดกระบือ ผมแค่เอามาโชว์นะครับ
ต่อไหนนอ
ผมลูกผู้ชายควายงามบินบรบือนะครับ